มีชายาอีกสองคนชื่อว่าอะไรใครรู้คำตอบแล้วนะครับลุกมาได้เลยนะครับนอกจากนางบุษบาและนางจินตลาและวาตีแล้วนะครับเมียของอีเหนาหรือภรรยาของอีเหนาอีกสองคนมีชื่อว่าอะไรใครที่รู้แล้วลุกมาเลยนะครับ มีไหมเอ่ยหาคำตอบเจอหรือยัง ได้หรือยังได้คำตอบหรือยัง ได้คำตอบแล้วลุกมาเลยนะครับต้องตอบให้ถูกด้วยนะครับจึงจะได้รางวัลนะครับ แนะนำตัวแล้วตอบคำถามเลยนะครับ
ชื่อชลดามีรอด4/1ค่ะ เลขที่ 14 ชื่อนางสักการวาตีแล้วก็
อีกสองคนมีชื่อว่านางสการวาตีและนาง มายารัศมีนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับขอเชิญครู รุ่งวดีนะครับ ได้มอบรางวัลให้กับนักเรียนนะครับนักเรียนจะเห็นว่าจากเรื่องอีเหนานะครับตัวละครนะครับ จะมีชื่อเรียกค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะเป็นวรรณกรรมวรรณคดีที่เรานำมาจาก ชาวชวา นะครับ ขอขอบคุณครูรุ่งมากนะครับต่อไปริลิทพระรอนะครับริลิทพระรอ คำถามคือจงบอกชื่อเมืองในเรื่องลิลิทพระรอ นะครับมีเมืองของพระลอเมืองของนาง พระเพิ่มพระแพงนะครับมีสองเมือง นะครับให้นักเรียนบอกชื่อเมืองนะครับที่ปรากฏอยู่ในเรื่องลิลิทพระรอ นะครับมีชื่อเมืองว่าอะไรบ้างลุกมาเลยครับลุกมาเลยลุกมาเลย โอ้ เว้นไว้เว้นไว้นะครับ เผื่อเพื่อนตอบผิด นะครับอ้าวคนแรกเดี๋ยวให้ตอบคำถามก่อนนะครับ มีชื่อเมืองว่าอะไร เมืองสวงและเมืองสองถูกไหมครับ เพื่อนตอบถูกไหมครับ ถูกนะครับถูกต้องนะครับเดี๋ยวให้อีกคำถามหนึ่งถ้าหนูตอบถูกเห็นกันที่วิ่งมาหลายรอบแล้วนะครับ ได้รับรางวัลพร้อมเพื่อนไปเลย จะได้เพื่อนวิ่งไง คำถาม นะครับ หลังจากพระสังรู้จักพระสังไหม รู้จักพระสังไหมลูก ไม่รู้จักพระสัง รู้จักไหมรู้จักนางวันทองไหม ถามคำถามดีกว่า ถ้าเกิดหนูเป็นนางวันทอง รู้จักนางวันทองใช่ไหม นางวันทองคือใคร เป็นเมียของใคร ขุนช้างแล้วก็ ขุนแผนถ้านักเรียนเป็นนางวันทอง นักเรียนจะเลือกขุนแผนหรือขุนช้างเพราะเหตุอะไร แนะนำตัวเองแล้วตอบคำถามเลยนะครับเลือกตัวนักเรียนจะเลือกใครเพราะอะไร
ชื่อนางสาวชวพัฒน์ประชาอยู่ชั้นม.5
เราขอเรียนเชิญคุณครูเชียงนะครับและคุณครูชไหนนะครับทั้งสองท่านนะครับได้มอบรางวัลให้กับนักเรียนนะครับ เขาจะเลือกคนแขนอย่างแรกเลยหล่อก่อนนะครับจากนั้นความเก่งและความดีจะตามมานะครับ ฟังคำถามต่อไปเลยนะครับในขณะนี้มอบรางวัลอยู่นะครับ จากพระสุพลมโนรานะครับใครเป็นคนจับนางมโนราไปถวายพระสุพล ใครเป็นคนจับนางมโนราไปถวายพระสุพลรู้แล้วลุกมาได้เลยนะครับ ใจเย็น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  ตอบก่อนหรือให้สติก่อนเอาให้เพื่อนตอบก่อนนะครับ แนะนำตัวเองอีกหนึ่งรอบนะครับจากนั้นตอบคำถาม ใครเป็นคนที่จับตัวนางมโนราไปถวายพระสุพล พรานบุญ ถูกไหมครับถูกไหม พรานบุญแค่นี้เลยเหรอ เกือบแล้วเกือบแล้ว ยังไม่จบชื่อเขาจริงๆชื่อของพรานคนนี้นะครับ พรานบุญเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกเราก็อาจจะเป็นชื่อเล่น นะครับแต่จริงๆชื่อของเขาเนี่ยมีต่อท้ายนะครับพรานบุญเนี่ยคำว่าบุญเป็นแค่เสียงพยางค์แรกเท่านั้นเองนะครับ
แสดงถอยหลังลงไปก่อนก็ได้ครับ อาจารย์ครับ
ได้ไหมครับ แนะนำตัวเองแล้วตอบคำถาม
ไม่เอาก่อนนะครับ ป.5 2เลขที่9
ใครเป็นคนจับตัวนางมโนราไปถวายพระสุทน คำตอบเหมือนเขาเลยพรานบุญ พรานบุญ ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง นะครับลองเข้าไปหาคำตอบอีกสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะออกอีกเอ๊ะโบกครับยกไม้ยกมือรู้คำตอบหรือยัง ออกมาตอบคำถามด้านหน้าได้เลย เป็นพรานนะครับเป็นพรานนะครับพรานที่จับนางมโนราไปถวายพระสุคนมีชื่อว่าอะไร
ให้บอกชื่อเต็มนะครับ
ชื่อเต็มนะครับแนะนำตัวเองก่อนนะครับ
สวัสดีครับชื่อนายสุริชัยนันทกุลอยู่ชั้นม.5/2 ชื่อนายปานบุญขันธมิตรครับ
พรานบุญขันธมิตร ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ไหม ต้องใช่แล้วค้นจากตรงไหนมา ChatGPT ใช่ไหมครับ ยังไม่ถูก ยังไม่ถูกนะครับยังไม่ถูก ใครรู้อีกใครรู้อีก แนะนำตัวเองแล้วตอบคำถาม
นายพระนางนาคบุตรอยู่เลขที่21มาจาก 5/1 ชื่อว่าพานบุญนาคบุตร
พานบุญนาคบุตร ใช่หรือไม่ใช่ครับท่านหัวหน้า ยังไม่ถูกนะครับยังไม่ถูก ยังไม่ถูกนะครับยังไม่ถูกมีใครรู้คำตอบข้อนี้แล้วหรือยัง มีใครรู้หรือยัง
เปลี่ยนคำถามได้นะครับเปลี่ยนคำถามได้
รู้ไหมครับ
มี
โอ้มีคำถามนี้ แนะนำตัวแล้วตอบคำถามได้เลย คำถามคือใครเป็นคนที่จับตัวนางมโนราไปถวายพระสุคน พานบุญคงเวท ครูก็ไม่ค่อยจะคุ้นชื่อเหล่านี้ถูกไหมคะ
ไม่ถูกครับ
ยังไม่ถูก ยังไม่ถูก แล้วได้คำตอบมาแล้วได้คำตอบมาแล้ว ใครเป็นคนจับตัวนางมโนราไปถวายพระสุทน พานบุญหนุนทรัพย์ ใช่ไหมครับ
ยังไม่ถูก
ยังไม่ใช่
คำถามนี้ค่อนข้างยากนะครับ
ค่อนข้างยากนะครับ โอ้ระวังชนระวังชนนะครับ
มาทั้งคู่เลยมาทั้งคู่เลย
มาทั้งคู่เลย ลงมาเลยลูก ชื่ออะไรครับ ใครเป็นคนจับตัวนางมโนราไปถวายพระสุทน พานบุญ พานบุญอะไรนะครับ บุญริ ใครเป็นคนจับตัว นางมโนราไปถวายพระสุทน พานบุญจันทร์ปัญญาโคตรคำตอบที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือพานบุญริกนะครับเป็นคนจับตัวนางมโนราไปถวายพระสุทนนะครับเดี๋ยวหนูเข้านี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณครูท่านใด คุณครูสราวุธนะครับหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ เชิญมอบรางวัลให้กับ นักเรียนนะครับ คำถามสุดท้ายนะครับคำถามสุดท้ายจากพระสังนะครับจากพระสัง นะครับเรื่องสังทองนะครับเรื่องสังทองพระสังหลังจากชุบกายเป็นทองแล้วได้ขโมยสิ่งใดจากนางพันธุรัตน์ไปบ้าง พระสังหลังจากชุบกายแล้วขโมยสิ่งใดไปบ้างนะครับของวิเศษของนางพันธุรัตน์นะครับ แนะนำตัวเองเลยนะครับแล้วตอบคำถาม
ชื่อนางสาวกัญญากร ชั้น 4/1
พระสังขโมยสิ่งใดจากนางพันธุรัตน์ไปบ้างครับหนึ่งคือ หัวเงาะสอง ไม้เท้า สาม ยังไม่รู้เกือบครบให้ไหมครับตอบมา สองถูกหนึ่ง อ้าวหัวหน้ากลุ่มสาระให้นะครับขอเชิญคุณครูชัยพรครับ รองหัวหน้ากลุ่มสาระนะครับมอบรางวัลให้กับนักเรียนนะครับ จริงๆของวิเศษนะครับที่พระสังขโมยไปนะครับหนึ่งคือลูกเงาะนะครับสองคือ เกือกทองนะครับหรือรองเท้าทองนะครับสามเนี่ยเป็นไม้ทองนะครับจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเช้าตัวละครนะครับมีถือมานะครับครบแล้วนะครับ10คำถาม นะครับเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับมีกิจกรรมนะครับครูจะมีคำถามมีของรางวัลมาฝากให้กับนักเรียนอีกนะครับ
ตัวละครบนเวทีเดิ นยืนเหมือนตอนแรกเลยครับ ขอบคุณครูเอกรัตน์นะครับในช่วงสุดท้ายนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านนะครับรวมถึงขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับที่ ในวันนี้เราเข้าร่วมกิจกรรมนะครับอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ โดยที่ เรามีตัวแทนของนักแสดงเราแต่ละระดับชั้นบนเวทีนะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในช่วงสุดท้ายขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะครับท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการนะครับได้ถ่ายภาพกับนักแสดงบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ด้านล่างครับด้านล่างได้ครับด้านล่าง
ไม่เฉลี่ย มันคนละกล้องกันแน่เลยวะเขาว่า
เรียนเชิญคณะครูทุกท่านเลยนะครับถ่ายภาพทีเดียวเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ